ชาวกัมพูชาวิตกไทยจะแก้ปัญหาสแกมเมอร์ด้วยการตัดไฟตัดเน็ตตัดน้ำมันและที่หนักที่สุดก็คือไทยจะสร้างกำแพงกั้นระหว่างไทยและกัมพูชาชาวกัมพูชาสะท้อนในใจหากไทยสร้างกำแพงจริงแล้วเวียดบุกเราตอนนี้แล้วเราจะหนีได้อย่างไง ครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นเนื่องจากการรายงานของสื่ออย่าง People Magazine นะครับซึ่งเป็นสื่อของทางอินเดียในภาคภาษากัมพูชานะครับได้นำเสนอข่าวเรื่องราวของการแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ของไทยซึ่งไทยเริ่มตัดอินเทอร์เน็ตที่บริเวณจังหวัดสระแก้วไปตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและจะมีการต่อเนื่องในเรื่องของการส่งเสริมการแก้ปัญหาเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือว่าการแก้ปัญหาเรื่องสแกมเมอร์ที่เกิดขึ้นในกัมพูชาเพราะมีกระแสข่าวว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเมียนมาที่ถูกตัดไฟตัดเน็ตนั้นเริ่มอพยพย้ายที่ตั้งถิ่นฐานของตัวเองที่ใช้ในการประกอบคดีอาชญากรรมออนไลน์เข้าไปอยู่ในกัมพูชาจากที่มีอยู่มากอยู่แล้วให้มีมากขึ้นไปอีกโดยการประชุมสภาความมั่นคงครั้งที่ผ่านมาครับมีการเสนอแนวคิดเรื่องของการเตรียมสร้างรั้วบริเวณชายแดนไทยกับกัมพูชาในระยะทางประมาณหนึ่งร้อยหกสิบแปดกิโลเมตรครับคิดเป็นงบประมาณประมาณสองร้อยแปดสิบหกล้านบาทจริงๆแล้วไทยและกัมพูชานั้นมีแนวเขตอาณาเขตชายแดนติดต่อกันเนี่ย เจ็ดร้อย แปดร้อย กิโลเมตรโดยประมาณนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ยังปักปันกันไม่แล้วเสร็จครับแล้วก็บางส่วนก็เป็นชายแดนที่เป็นอาณาเขตแนวเขตธรรมชาติอยู่แล้วไม่สามารถสัญจรผ่านไปผ่านมาได้ไม่ว่าจะเป็นเทือกเขาหรือแนวลำน้ำก็ตามแต่ส่วนที่เป็นช่องทางธรรมชาตินั้นก็จะมีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบแปดกิโลเมตรครับในจังหวัดเช่นสระแก้วสุรินทร์ศรีสะเกษตราดเป็นต้นนะครับซึ่งก็เป็นจุดที่ทางสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.มองเอาไว้ว่าอาจจะมีการสร้างกำแพงขึ้นมารวมไปถึงพื้นที่อื่นๆด้วยนะครับโดยทาง People Magazine ครับได้รายงานเอาไว้ว่าในเรื่องของการเพิ่มความมั่นคงของไทยนั้นรัฐบาลไทยมีแนวคิดที่จะสร้างรั้วขึ้นมาและมีการตั้งจุดตรวจต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้กล้องหรือการตรวจด้วยบุคคลโดยการใช้เทคโนโลยี Dummy Tower และจะมีการตรวจเรื่องของการลักลอบส่งสัญญาณข้ามแดนเข้าไปด้วยเพื่อไม่ให้มีการใช้เครือข่ายและโครงข่ายโทรศัพท์แบบผิดกฎหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งการตั้งเสาอินเทอร์เน็ตหรือ tower ต่างๆที่ไม่ได้รับอนุญาตพูดง่ายๆก็คือผิดกฎหมายนั่นแหละนะครับถ้าหากตรวจเจอก็จะมีการรื้อถอนออกในทันทีอย่างไรก็ตามนะครับสภาความมั่นคงของประเทศไทยของเรานะครับยังเตรียมที่จะระงับการจำหน่ายไฟฟ้าเชื้อเพลิงรวมถึงอินเทอร์เน็ตที่ส่งต่อจากไทยไปที่กัมพูชาเช่นจากจังหวัดสระแก้วจังหวัดสุรินทร์จังหวัดศรีสะเกษจังหวัดตราดแล้วก็ที่ส่งไปที่เกาะกงด้วยนั่นเป็นเหตุทำให้ชาวกัมพูชาเริ่มตื่นตระหนกครับเพราะได้เห็นตัวอย่างจากในเมียนมาแล้วที่ราคาเชื้อเพลิงนั้นพุ่งสูงไปถึงลิตรละร้อยกว่าบาทเลยทีเดียวนะครับหลังจากไทยตัดน้ำมันตัดไฟฟ้าพวกเขาไปประมาณสิบวันแน่นอนว่าค่าครองชีพในกัมพูชานั้น สูงกว่าไทยนะครับถึงแม้เขาจะมีค่าแรงขั้นต่ำที่ต่ำกว่าเรานั่นก็ทำให้ชาวกัมพูชาประสบความยากลำบากจนทำให้พวกเขาต้องทะลักเข้ามาทำงานในประเทศไทยของเราซึ่งหลายคนก็ใช้ช่องทางธรรมชาติถ้าหากมีการสร้างกำแพงเหล่านี้ขึ้นมาจริงๆก็จะทำให้ชาวกัมพูชาที่ต้องการเข้ามาทำงานแบบผิดกฎหมายในไทยนั้นได้รับความยากลำบากมากยิ่งขึ้นแต่ที่พวกเขาวิตกกังวลมากที่สุดก็คือการที่ถ้าหากเวียดนามบุกกัมพูชาพวกเขาจะไม่มีทางหนีเหมือนกับที่พวกเขาเคยหลบหนีกองทัพของเวียดนามมาในอดีตนะครับถ้าหากว่าไทยสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาจริงๆดูเหมือนว่าชาวกัมพูชาบางคนจะกลัวมากๆครับแต่บางคนก็รู้สึกเหมือนจะถูกใจกับสิ่งนี้แน่นอนนะครับว่ามันนานาจิตตังนะครับในประเทศกัมพูชาเองก็เช่นกันครับบางคนก็กลัวนะครับกับสิ่งที่ไทยกำลังจะทำบางคนก็รู้สึกว่าดีแล้วล่ะสร้างมันขึ้นมาเลยกำแพงขออย่างเดียวอย่าล้ำแดนกัมพูชาก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันดีกว่าครับว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรกันบ้างนะครับโดยคอมเมนต์แรกนะเขาบอกว่าพวกเราจะทำยังไงดีถ้าพวกเขาสร้างรั้วขึ้นมาเพื่อกั้นบ้านของพวกเขาพวกเขาเนี่ยยังมีความคิดในการสร้างรั้วเพื่อกั้นโจรเข้าบ้านฉันหวังในใจว่าสักวันพวกเราจะสร้างรั้วเพื่อป้องกันเพื่อนบ้านมาบุกประเทศเราเหมือนกัน คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าประเทศไทยน่ะมันก็ทำแต่อะไรดีๆนั่นแหละกัญชาน่ะสูบเข้าไปเยอะๆนะข้าวน่ะไม่ต้องกิน หลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพวกเขารู้วิธีที่จะชุบตัวให้ตัวเองดูดีแต่ในประเทศเราน่ะทำตัวเหมือนคนหูหนวกตาบอดรับเงินสีดำเข้ากระเป๋าจนประเทศของเราน่ะดำสกปรกไปหมดแล้วในสายตานานาชาติอีกคนหนึ่งที่มาตอบกลับนะบอกว่าสิ่งที่คุณควรรู้ก่อนที่จะพูดถึงประเทศอื่นๆคุณต้องมองดูซิว่าพวกเขาใช้ชีวิตอย่างไรบางทีพวกเราเองนี่แหละที่ควรจะยอมรับความจริงบ้างคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าใช่ประเทศของพวกคุณมันใสสะอาดไงดีจังเลยเนาะดีที่พวกคุณมีเงินทำรั้วขอบคุณความช่วยเหลือที่มีมาตลอดนะมีเงินเยอะละสิแล้วก็แก้ปัญหาของตัวเองให้ได้ล่ะส่วนฉันก็หวังว่าสักวันหนึ่งประเทศของฉันจะทำได้สักครึ่งหนึ่งขอโทษนะที่ช่วยอะไรไม่ได้เลยคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าโง่จริงๆเลยพวกคนไทยเนี่ยทำไมมันโง่อย่างนี้พวกมันไม่รู้ตัวเลยใช่ไหมว่าพวกมันขโมยดินแดนของเขมรของเราไปแล้วเท่าไหร่ตั้งแต่ในอดีตที่เริ่มรบกันมาพวกตัวเองน่ะเคยอยู่เพียงแค่แนวเขตชายแดนของเขมรของเราเท่านั้นแล้วก็ลุกล้ำย้ายเข้ามาในดินแดนของเราลึกขึ้นมาเรื่อยๆรู้ไหมตอนนี้พวกเขาน่ะสร้างทั้งถนนสร้างทั้งสะพานเข้ามาในประเทศของเราแล้วก็พยายามจะสร้างรั้วกั้นอีกมันคงจะเป็นข้ออ้างที่พวกเขาสร้างรั้วเอาไว้เพื่อป้องกันพวกยวนในอนาคตแน่ๆเพราะการเดินทางของพวกยวนน่ะจากทางตะวันตกและทางทิศตะวันออกมันต้องผ่านประเทศใครพวกเราก็คงจะรู้ตัวกันดีมันเคยเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นมาแล้วในอดีตแต่คนยุคนี้บางคนอาจจะไม่เข้าใจ ลองนึกดูดีๆเขาคงจะไปเปรียบเทียบถึงสมัยที่เวียดนามเคยดันทัพเข้ามาขับไล่เขมรแดงเข้ามาจนมาติดแนวชายแดนของไทยเรานะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าการตัดการทำงานด้วยการตัดอินเทอร์เน็ตแต่ฉันงงว่าทำไมมีคนเขมรของเราบางคนรู้สึกมีความสุขนั่นเพราะพวกเขาไม่ได้อาศัยอยู่ใกล้ชายแดนและไม่เข้าใจหัวอกคนที่อยู่บริเวณชายแดนที่ต้องพึ่งพาไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตจากทางฝั่งของประเทศไทยลองจินตนาการดูสิถ้าประเทศของเราถูกประเทศไทยตัดไฟน่ะมันจะเกิดความวุ่นวายอะไรมากขนาดไหนและมันจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจน้อยใหญ่ในประเทศของเราขนาดไหนพวกคนอาจจะลุกฮือขึ้นมาต่อต้านรัฐบาลในทันที หลังจากนั้นก็มีเพื่อนร่วมชาติมาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าใช่มันน่ากลัวจริงๆโดยเฉพาะคนที่อาศัยอยู่ในเมืองปอยเปตเนี่ยอีกคนที่มาตอบกลับนะครับบอกว่าใช่ไฟฟ้าเขมรของเราน่ะมันไม่เพียงพอต่อการใช้งานอีกคนนึงที่มาตอบกลับนะฮะบอกว่าใช่คนเขมรของเราบางคนน่ะตีความสิ่งนี้ไปในทางที่ผิดผิดความคิดเห็นต่อไปนะครับบอกว่าอะไรนะพวกมันจะสร้างกำแพงยาวหนึ่งร้อยหกสิบแปดกิโลเมตรอย่างนั้นเหรอทำไมไม่ทำให้มันหมดไปเลยล่ะพี่ชายเอ้ยเขมรของเราจะได้ไม่ต้องเสียเงินเยอะๆไม่ต้องไปขอความช่วยเหลือจากใครเหมือนกับที่พวกเวียดน่ะมันไปขอความช่วยเหลือจากจีน คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าประเทศไทยนะเขาทำสิ่งที่ถูกต้องเพื่อปกป้องแผ่นดินของพวกเขาและผลประโยชน์ต่อประชาชนของพวกเขาเองส่วนพวกเราน่ะเหรอมัวแต่กัดกันอวดพลังเบ่งกล้ามใส่กันถ้าประเทศเราจะล่มสลายมันก็คงไม่แปลกคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าชายแดนไทยและเขมรน่ะติดต่อกันตั้งแปดร้อยสิบเจ็ดกิโลเมตรและทำไมจะทำแค่หนึ่งร้อยหกสิบแปดกิโลเมตรเล่า หลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงมาตอบกลับนะโดยบอกว่าหนึ่งร้อยหกสิบแปดกิโลเมตรก็คือที่มันถูกกฎหมายระหว่างประเทศไงล่ะและที่เหลือน่ะเหรอพวกเขาก็จ้องที่จะขโมยพวกเราอยู่ไง อีกคนที่มาตอบกลับนะฮะบอกว่าว้าวหนึ่งหกแปดนี่มันเลขเด็ดชัดๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเมื่อไรกัมพูชาของเราถึงจะสร้างรั้วกั้นชายแดนระหว่างกัมพูชากับไทยหรือกัมพูชากับเวียดนามประชาชนเขมรของเราน่ะต้องการมากๆเลยต้องการให้รัฐบาลของเราสร้างรั้วเพื่อปกป้องแผ่นดินของพวกเราเองหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าปล่อยให้เขาทำกันเถอะเขมรของเราน่ะไม่มีปัญญาหาเงิน คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าคำชมจากทั่วโลกยกย่องประเทศไทยอยู่บนฟ้านู่นแต่ไม่มีใครเข้าใจความหมายของพวก ASEAN ที่แท้จริงหรอกพวกมันน่ะชอบแย่งชิงแผ่นดินของคนอื่นคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าถ้าพวกมันมาแรงพวกเราก็จะปิดกั้นพวกมันเหมือนกันพวกเราจะเลิกใช้ของไทยเลิกนำเข้าของไทยดีไหมพวกเรา หลังจากนั้นก็มีเพื่อนร่วมชาติมาตอบกลับนะฮะโดยหวังว่าเพื่อนร่วมชาติของเขานั้นจะตาสว่างขึ้นมาโดยบอกว่าพวกเราน่ะกล้าใช้กันเหรอของที่มาจากจีนหรือที่มาจากเวียดนามรู้ไหมปัจจุบันนี้เราใช้ของไทยอยู่ประมาณ หกสิบถึ ถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆวันชีวิตของคุณต้องได้หยิบจับอะไรสักอย่างที่ผลิตมาจากประเทศไทยลองนึกดูดีๆถ้าของพวกนี้ขึ้นราคาเราจะหาของพวกนี้ในตลาดในท้องถิ่นของเราไม่ได้เห็นได้ชัดเลยว่าเราไม่มีปัญญาที่จะตัดขาดพวกเขาหลังจากนั้นเจ้าของคอมเมนต์ก็ตอบกลับนะครับโดยบอกว่าแรกๆมันอาจจะยากแหละแต่ในระยะยาวเราก็จะสร้างโรงงานท้องถิ่นของเราขึ้นมามากมายและพอเราก็จะเปลี่ยนความคิดไปต่อไปนี้คนไทยจะไม่ทำให้เขมรของเราขายหน้าอีกไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ตามหลังจากนั้นคนที่มาตอบกลับก็ตอบกลับอีกครั้งนะครับโดยบอกว่าผมรู้นะว่าคุณอยากให้ประเทศของเรานะมีธุรกิจที่ดีแต่ดูเหมือนว่าคุณจะไม่รู้เรื่องของธุรกิจเลยแต่ผมน่ะไปทำงานทำธุรกิจในประเทศไทยมาก่อนและรู้จักนิสัยของคนเขมรของเราดีว่าพวกเราน่ะพึ่งพาพวกเขามากแค่ไหนโดยเฉพาะสินค้าที่ข้ามผ่านชายแดนมาและถ้าหากมันเกิดขึ้นจริงเราปิดกั้นพวกเขาแบนสินค้าของพวกเขาราคาสินค้าในประเทศของเราก็จะสูงขึ้นคนในประเทศของเราก็จะอดอยากแต่ดูเหมือนคนที่มาตั้งคอมเมนต์จะยังไม่เชื่อนะครับแล้วก็มั่นใจเหลือเกินว่าประเทศของตัวเองมีศักยภาพโดยบอกว่าฉันรู้ดีว่าเราจำเป็นจะต้องใช้สินค้าจากพวกเขาและต้องใช้การสื่อสารจากพวกเขาแต่ที่ฉันเห็นก็คือท้องถิ่นของเราน่ะมีศักยภาพในการเพิ่มและพัฒนาโรงงานต่างๆขึ้นมาโดยการผลิตสิ่งของบริโภคด้วยตัวเองลดการนำเข้าพวกเราจะได้ไม่ต้องไปเป็นแรงงานต่างด้าวไงแล้วก็เด็กภายในประเทศของเราก็จะไม่ต้องเป็นเหมือนเด็กกำพร้าอีกเพราะพ่อแม่ของพวกเขาจะได้ไม่ต้องไปทำงานต่างประเทศลูกๆของพวกเขาก็จะมีความอบอุ่นถ้าหากลูกๆของพวกเขาได้ไปโรงเรียนประเทศของเราก็จะก้าวหน้าลองมองย้อนกลับไปสิว่าเราจะเห็นว่าในรุ่งอรุณของราชอาณาจักรกัมพูชาน่ะมันจะก้าวหน้าแค่ไหนพวกเราทุกคนล้วนมีพระมหากษัตริย์ของเราเป็นแบบอย่างประเทศของเราไม่ควรจะโดนใครดูถูกอีกต่อไปแล้วและต้องขอบคุณที่ผู้นำประเทศของเรานั้นทำงานหนักและฉันเชื่อว่าความสามัคคีและสันติภาพของประเทศของเรานั้นในไม่ช้าจะทำให้ประเทศของเราก้าวหน้าทัดเทียมนานาประเทศในเอเชียคอยดูสิ่งที่ฉันพูดสิว่ามันจะถูกต้องไหม อ้อและแล้วก็เผยธาตุแท้ออกมานะฮะเป็นสายนิยมฮุนเซนนั่นเองนะครับหลังจากนั้นคนที่มาตอบกลับก็ตอบกลับอีกครั้งนะครับด้วยความละเหี่ยใจว่าเพื่อนร่วมชาตินั้นดักดานซะเหลือเกินโดยบอกว่าพูดแบบไม่ใช้สมองคิดเลยใช้แต่ปากพูดไปเรื่อยนี่แหละเหตุผลที่ทำให้พวกเขาดูถูกเรา คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าโปรดตรวจสอบด้วยนะตอนที่พวกเขาเริ่มตั้งเสาก่อนที่จะสร้างรั้วกำแพงนะว่าพวกเขาล้ำมาในเขตของเราหรือเปล่าถ้าหากพวกเขาทำอะไรให้แผ่นดินของเราเสียหายแล้วก็ยากที่จะซ่อมคืนคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าฉันขออวยพรให้พวกคุณสร้างรั้วได้สำเร็จนะขอให้รั้วนั้นมันแข็งแกร่งแล้วก็เนรเทศพวกที่มันผิดกฎหมายออกจากประเทศของคุณให้หม ดคอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่าพวกเขาทำได้ดีนะเนี่ยเป็นการทำเพื่อพลเมืองของพวกเขาฉันสนับสนุนพวกเขาร้อยเปอร์เซ็นต์คอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าถ้าประเทศของเรามีเงินเพียงพอที่จะซื้อฉันก็อยากให้สร้างกำแพงปิดเหมือนกันแหละทุกวันนี้เราอุดหนุนพวกเขาในทุกด้านเราต้องหาเงินซื้อทุกอย่างที่ผลิตมาจากพวกเขาตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะหันเหไปทางจีนมากขึ้นแต่ดูเหมือนเราจะไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไรจากจีนสักเท่าไหร่การปิดกั้นระหว่างเรากับเขาคนไทยไม่ได้เดือดร้อนอะไรพวกเขายังคงสบายดีคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าคุณพระถ้าประเทศไทยสร้างกำแพงกั้นพวกเขาคงยึดเกาะกูดของเราไปใช่ไหมอ้าวเกาะกูดของเราอีกแล้วนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าในขณะที่ไทยกำลังจะสร้างรั้วกั้นประเทศของเราเขมรของเราก็ยังคงสร้างโรงงานเบียร์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆความคิดเห็นต่อไปนะบอกว่าพวกเขาจะไม่ยอมให้พวกเราข้ามแดนอย่างผิดกฎหมายอีกต่อไปแล้วใช่ไหม คอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าสงสัยพวกเราคงจะต้องพังรั้วและพวกเขาคงจะต้องสร้างให้มันแน่นหนาขึ้นใช่ไหม ความคิดเห็นต่อไปนะครับก็บอกว่าว่ายังไงล่ะพี่น้องของเราคนเขมรของเราน่ะไปทำอาชีพในประเทศไทยกันเยอะแยะแต่เราก็ยังรู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของประเทศของพวกเขาอยู่แล้วเขมรของเราน่ะดูแลแผ่นดินของเราดีแค่ไหนถ้ายังคงคิดกันอยู่แบบนี้เมื่อไหร่พวกเราจะได้เป็นเพื่อนกัน คอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าเป็นที่รู้กันว่าในอนาคตข้างหน้าจีนก็จะเข้ามาก้าวก่ายแล้วก็มาสร้างสิ่งต่างๆในเมืองเขมรของเรามากขึ้นเรื่อยๆฉันเชื่อว่าไม่นานไม่ช้ามันจะมีอะไรบางอย่างที่พวกเราไม่พึงประสงค์ซึ่งฉันไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นและคนไทยเองก็น่าจะเดาออกพวกเขาก็เลยคิดจะสร้างรั้วขึ้นมาเป็นคอกขังพวกเราเอาไว้เหมือนกับวัวและในอนาคตประเทศทางตะวันตกของเราก็จะปฏิบัติกับพวกเราอย่างโหดเหี้ยมฉันมองดูว่าเราไม่สามารถไว้ใจพวกเขาได้คอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าเราส่งสินค้าไปขายประเทศไทยเพียงแค่นิดหน่อยแต่เรานำเข้าของไทยมาเยอะมากถ้าเราทุกคนยังคงยึดติดกับสินค้าของไทยไม่นานพวกเราก็คงขาดทุนไปเรื่อยๆคอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่าประเทศของเราควรจะแยกแยะได้แล้วนะรู้ไหมว่าตอนนี้คนพม่าเขาตาสว่างกันแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่าสาธุสาธุสาธุฉันหวังว่าประเทศของเราจะทำแบบเดียวกัน ความคิดต่อไปนะเขาบอกว่าว่ายังไงล่ะท่านนายกของเราเราจะแก้ไขทำรั้วบ้างได้ไหมกันระหว่างกัมพูชากับไทยซะแต่ดูเหมือนนายกของพวกเราจะไม่กล้าทำประเทศไทยน่ะสามารถระดมเงินได้เพื่อที่จะใช้สร้างรั้วกั้นกัมพูชาของเราแต่ทำไมกัมพูชากับยวนน่ะถึงทำถนนเข้าหากันอยู่ตลอดเวลาทุกครั้งที่ฉันเห็นสิ่งนี้สิ่งที่นายกของพวกเราพูดฉันก็รู้สึกเจ็บใจอยู่เสมอที่เขาเรียกคนเวียดว่าพี่ชายคอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่ามีใครบางคนกำลังผลักประเทศของเราตกเรือลงน้ำและยังคงห่วงใยแต่พวกพนันออนไลน์ถ้าประเทศไทยตัดขาดพวกเราคนที่จะตายก็คือคนที่อยู่ตามชายแดนของเราและอีกส่วนหนึ่งก็คือคนที่ไปทำงานในประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าฉันถามทุกคนหน่อยเถอะพวกคุณรู้สึกอายกันบ้างไหม หลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะโดยบอกว่าโอเคแล้วละอย่างน้อยพวกคุณก็ยังรู้สึกอายกันบ้างคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าเขมรของเราทำไม่ได้หรอกเพราะพวกเราน่ารักเพื่อนบ้านมากอีกอย่างพวกเราก็ยังจนอยู่ไง คอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่าประเทศไทยต่างหากเล่าที่เป็นประเทศที่อันตรายมีการก่ออาชญากรรมสูงกว่ากัมพูชามากโดยเฉพาะเรื่องยาเสพติดแล้วก็เรื่องเพศมันมากกว่าประเทศของเราเป็นร้อยร้อยเท่าประเทศไทยน่ะมักพูดถึงประเทศคนอื่นไม่ดีเสมอแล้วก็พูดเหมือนกับตัวเองเป็นคนน่าถึงคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่ามีเพียงการก่ออาชญากรรมออนไลน์เท่านั้นที่คนไทยไม่อนุญาตให้ทำประเทศไทยน่ะใช้เงินหลายร้อยล้านบาทเพื่อที่จะสร้างรั้วแล้วก็สร้างอีกหลายๆอย่างเพื่อป้องกันชายแดนของพวกเขาให้คนคิดว่าประเทศของพวกเขาเป็นโซนสีขาวเพราะเขาวิตกกังวลเรื่องของสหพันธ์อินโดจีนที่เป็นแผนของเวียดนามพวกเขาเห็นกัมพูชากำลังจะเข้าสู่การควบคุมของเวียดนามทีละเล็กทีละน้อยอีกไม่นานพวกเวียดก็จะผลักดันเขมรของเราให้หนีไปยังประเทศไทยอีกครั้งพวกเขาก็เลยต้องสร้างกำแพงเพื่อปกป้องประเทศของพวกเขาเองครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนที่แอดนำเอามาฝากกันนะครับอย่างที่แอดเคยเล่าให้กับคุณผู้ชมได้รับฟังกันไปว่ามันมีแนวคิดที่จะรวมประเทศสามประเทศเข้าด้วยกันเพื่อสร้างประเทศอินโดจีนขึ้นมานะครับแล้วก็จะใช้ภาษาเวียดนามเป็นภาษากลางโดยการเริ่มต้นจากโครงการ ซี แอล วี สิ่งนี้แหละครับที่ทำให้ชาวกัมพูชานั้นเขาเป็นเดือดเป็นร้อนมากๆนะครับจนต้องออกมาต้านโครงการนี้แล้วก็นายกฮุนมาเนตก็ประกาศว่าจะถอนตัวออกจากโครงการนี้เพราะชาวกัมพูชาไม่พอใจวันจะเกิดการรวมชาติขึ้นมาและกัมพูชาจะเหมือนเป็นประเทศราชของเวียดนามส่วนเรื่องของการใช้ภาษากลางเป็นภาษาเวียดนั้นใน Laos ก็เริ่มมีการสอนกันแล้วครับส่วนในกัมพูชาเองก็เริ่มมีการสอนภาษาเวียดนามกันมากขึ้นและเหตุที่ต้องใช้ภาษาเวียดนามเป็นภาษากลางของประเทศอินโดจีนนั้นก็เพราะว่าชาวเวียดนามมีประชากรร้อยล้านคนครับ Laos มีเจ็ดล้านกัมพูชามีประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ล้านยังไม่มีการสำรวจสำมะโนประชากรที่ชัดเจนนะครับนั่นเป็นเหตุให้ภาษาเวียดนามถูกเลือกเป็นภาษากลางและมันก็กระทบใจชาวกัมพูชามากๆและพอเห็นไทยเราจะสร้างกำแพงพวกเขาก็เลยยิ่งรู้สึกหวาดหวั่นวิตกกังวลขึ้นไปอีกว่าวันหนึ่งถ้าทัพเวียดนามบุกเข้ามาจริงๆชาวกัมพูชาไม่ยอมต่อต้านถูกผลักดันพยายามจะหนีเข้ามาในชายแดนไทยก็อาจจะไปติดกำแพงของไทยแล้วก็เกิดเหตุโศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้เพราะตอนนี้ก็เริ่มมีกระแสจากนักวิชาการทฤษฎีสมคบคิดของกัมพูชาขึ้นมาแล้วว่าการที่มีชาวกัมพูชาตายมากๆในช่วงสงครามที่ยัดเยียดความผิดให้กับเขมรแดงนั้นจริงๆแล้วไม่ใช่เขมรแดงทำแต่เป็นกองทัพเวียดนามที่ฮุนเซนไปดึงเอามาสังหารชาวกัมพูชาแล้วป้ายสีให้กับเขมรแดงนะครับอันนี้แอดบอกก่อนนะคุณผู้ชมครับว่าเป็นทฤษฎีจากนักทฤษฎีสมคบคิดแอดเพียงแค่นำมาเล่าให้ได้ฟังเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำด้วยโปรแกรมอัตโนมัติครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ